ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport นะครับ วันนี้เรามาชมเทคบอลรอบชิงชนะเลิศนะครับโอ้ยพ่อพี่น้องสุดสูสีครับเตะกลางแดดกูฮ้อนคักขนาดน้องยกของเงาครับพ่อพี่น้องนี่ครับเจอครับฮังการีเสิร์ฟบอขามครับ รอบชิงชนะเลิศครับหญิงเดี่ยวครับน้องยกของเราเอาละครับคะแนนตอนนี้สูสีอยู่ครับน้องยกฟิน ลุงนี่ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง สกอร์ตอนนี้น้องยกนำอยู่ สามสอง ครับพ่อแม่พี่น้องซิ่งแซมโลกครับซิ่งแซมโลกน้องยกสู มาครับมานำอยู่ สามสอง ครับน้องยกบอกหวานเจี๊ยบเตะใส่แดดนี่กูมักคัก ฮังการีก็หยอดมากครับลุงนี่น้องยกตั้งขึ้นมึงสิลีกไปใส่กูสิหยอดโอ้โหเรียบร้อยครับสาใจน้องยกกุยหลี เอาละครับน้องยกเข้านำขาดอยู่ครับ สี่สอง ครับพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟเสียครับเสิร์ฟไหม น้องยกนำสี่สามครับมาครับน้องยกไปลูกนี้มึงอย่าสิเหลือเรียบร้อยครับผุนละครับไปเก็บอยู่ผุนละครับห้องสาใจดีครับโอ้ย น้องยกนำเป็นหาสามครับพ่อแม่พี่น้องเตะหอนๆเนี่ยนะกูมาคักอยู่สเปนครับน้องยกเสิร์ฟครับเสิร์ฟดีครับเรียบร้อยครับสาใจน้องกูหลีสาใจเว้ยหกสามครับโอ้ยสาใจหลีครับคนเมืองก็หลายครับเมืองฟรีครับเมืองรถครับ หกสามครับน้องยกเสิร์ฟต่อ บาดขาสูงๆเอาไหมมันยังนำอยู่เซตแรกครับนัดซิ่งครับ เอาครับเสิร์ฟ เสิร์ฟพ่อขามไปครับฮังการีเสียจังไดเอาเสียแล้วโอ้ยเขาแก้ดีครับน้องยกเนื่องเหนียวพ่อขามไปลูกพ่อขามไปสวยโอ้ยเสียแต้มครับลุงนี่ ซาซาน้องยกซาซาเสิร์ฟไหมครับอุ้ยสวย มา อ้าวเขาออกเองครับสุดยอดลุงนี่ อ้าวมามามา เจ็ดสี่ครับน้องยกน้ำเสิร์ฟเสียครับเอาไหมเสิร์ฟทัด ซิ่งแซมโลกครับย้ำอีกเทือครับ เจ็ดสี่ครับเสิร์ฟเสียครับโอ้ยเสิร์ฟไหมครับ นำอยู่เจ็ดสี่ครับลูกนี้น้องยก เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟมาอีกครับโอ้ยก็เสิร์ฟหลายเทือแหละ เอาครับน้องยกเข้า เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟพอลงเอาฮังการี ฟาดออกเองครับเรียบร้อยเป็นแปดสี่ครับพ่อแม่พี่น้องแต้มไหล เอาละครับมักแดดครับน้องยกเข้ามักแดดเตะแดดเลยครับมักคักครับแปดสี่ครับ ฮังการีเสิร์ฟบอได้ครับบอลงเสิร์ฟไหม เสิร์ฟพ่อขามครับบันนี้ หวานเจี๊ยบเลยครับบันนี้น้องยกเข้าตั้งว่าปีนขาลงขวาลงขวาครับบันนี้สุดยอดครับขึ้นแท่นแล้วครับเก้าต่อสี่ โอ้ยน้องยกมักแดดคักเด้อพ่อแม่พี่น้องเมืองครับแข่งอยู่สเปนครับโอ้ยอันบ่แม่นอยู่กลางอันสวนสาธารณะครับ เอาครับเก้าสี่ครับฮังการีเสิร์ฟ อังการีเสิร์ฟมาดีครับน้องยกกูเหนียวไว้เป็นใส่เพิ่นแน่นะเรียบร้อยโอ้ยยังอยู่ครับพ่อแม่น้อง แกแท้โอ้ไปเตะคอมาควรนะโอ้ยแกไปเตะท่านผู้ชมครับโอ้น้องยกขึ้นท่านครับเป็นสิบต่อสี่ขาดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับ เป็นสิบต่อสี่ครับฮังการีเสิร์ฟต่อเมื่อกี้มันเตะครับผู้ส้มเหรอ ผู้ส้มกุลยาน น้องยกดุนไปสวยอย่า อังการีมาอีกน้องยกโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ย เป็นสิบต่อหาครับพ่อแม่พี่น้องฮังการีกับมายอมคือกันเว้ยบัดนี้ฮังการีเสิร์ฟครับ โอ้เสิร์ฟหลุดมากน้องยกกูก็เหนียวนะวะน้องยกว่ามึงชิยับไปใส่กูสิยอดโอ้ยเสียแต้มครับบัดนี้โอ้ย เป็นสิบต่อหกครับฮังการีไหลมากครับ น้องยกสีเสิร์ฟครับแต้มยังห่างอยู่ครับสี่แต้ม มันหมันลูกละเสิร์ฟดีเอามึงเอาแม่ ฮังการีก็ หยอดมากนี่โอ้ย เอาละครับน้องยกขึ้นแท่นครับสิบเอ็ดต่อหกครับลูกนี้ ปิดเซตนี้น้องน้องละเสิร์ฟดีเรียบร้อยครับน้องยกชนะไปครับเซตแรกโอ้ยน้องยกหน่อยสุดๆครับเซตแรกชนะไปครับสิบสองต่อหกครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาชมเซตที่สองกันครับ มาครับเข้ามาชมเซตที่สองครับพ่อแม่พี่น้อง น้องยกชนะไปเซตแรกครับเซตนี้ตัดสินอีกครับถ้าได้ชนะนี่แชมป์โลกครับพ่อแม่พี่น้อง ฮังการีเสิร์ฟครับศูนย์ศูนย์ เสิร์ฟออกครับลูกนี้ เสิร์ฟไหมครับพ่อขามมาเนี่ยน้องยกตั้งขึ้นสวยลูกลาลูกลาปิ้นซั่วเลยเรียบร้อยอู้ยังอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องฮังการีกันเหนียวเว้ยเอาละครับโอกาสน้องยกอีกมึงผ่านมาแนวนี้บอกกูก็มักแท้ยอดขึ้นมาเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ครับพ่อแม่พี่น้องน้องยกนำแล้วเซตที่สองครับ ขอบคุณหลายๆนะน้องเด้อสั่งซื้อเสียงให้ประเทศเตะกลางแดดฮ้อนก็ฮ้อนมาแต่นี่ฮังการีเสิร์ฟครับหนึ่งศูนย์น้องยกนำ ฮังการีเสิร์ฟบ่ขามอีกแล้วบ่ลงครับเสิร์ฟไหม เสิร์ฟบ่ขามครับบัดนี้เป็นโอกาสน้องยกละบัดนี้ตั้งมาลูกลามึงจะไปใส่กูหยอดเรียบร้อยอู้ยังอยู่ครับ ฮังการีได้เว้ยอุ้ยน้องยกบอกมึงจะไปใส่กูหยอดมึงจะไปใส่ดีเก๋าอีกแล้ว สองศูนย์ครับบัตตานีโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยครับบัตตานีฮ้อนแดดน้องลาอดเอาสิได้แชมป์โลกแน่น้องยก อดเอาจังหน่อยมึงโอ้โหลุงครับฝรั่งมึงกันมึงพี่นะครับนั่นอ้าวเสิร์ฟเสีย สามหนึ่งครับน้องยกนำสามหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเสิร์ฟต่อครับ สามหนึ่งครับเซตนี้ได้นี่แชมป์โลกครับอู้เสิร์ฟดีเว้ยเอาฮังการีม้วนแล้วมั่วแล้วมานี่ฮังการีมั่วแล้วน้องยกบอกมึงจะไปกูหยอดเรียบร้อยสี่หนึ่งครับโอ้โห ไปไปอาชีเลียงต้มอึ่งไว้ สี่หนึ่งครับน้องยกเสิร์ฟต่อ เตะกลางเดือดแดดนี่ครับซอยจูเดี๋ยวอาชีเลียงดอกแชมป์โลกครับพ่อแม่น้อง โอ้ยเสิร์ฟเสียครับ เสิร์ฟไหมครับนำอยู่สี่หนึ่งครับหวานเจี๊ยบลูกนี้ห่วยฮังการีมาเว้ยตบลูกนี้อุ้ยน้องยกเหนียวเว้ยผ่านมาก่อนเออพ่อคำโบ่ได้เว้ยเขาได้แต้ม สี่ต่อสองครับน้องยกนั่งนำอยู่ครับเสิร์ฟมันมานลูกเออเสิร์ฟดีเว้ยเอ้าฮังการีมั่วแล้ววะนี่ ฮังการีพ่อขามาน้องยกยอดแม่ลูกเข้าไปไกลแล้วยอดสวยโอ้โหเรียบร้อยสุดยอด หาสองครับน้องยกน้ำครับอ้าว อันทุบเกือบแล้ววันนี้สีฟาดคักๆมึงมาเนี่ย น้องยกเสิร์ฟครับห้อนก็ห้อนฟ้าไปกินเขาแล้วกูหิวน้องยกบอกหิวเขา เสิร์ฟไปครับ เสิร์ฟลูกนี้อือหือเสิร์ฟเสิร์ฟมาอีกโอ้ยเขาไล่มาแล้วพ่อแม่น้องสี่ต่อหาครับน้องยกนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้อ้าวเสิร์ฟไหมลูด เขานำอยู่แต้มเดียวครับหาซีครับ ฮังการีเสิร์ฟ เสิร์ฟลูดอีกแล้วอุ้ยได้แต้มมานี่โอ้ยหาทอแล้วบ่นี่ หาเท่าครับพ่อแม่น้องโอ้ยฮังการีก็ยังเหนียวเว้ย เซตนี้ ไอ้มันได้น้องลาเสิร์ฟเสียครับเสิร์ฟไหม เสิร์ฟพ่อขามครับบ่นี่เอ้าเป็นโอกาสน้องยก ทางไม่ตายมาแล้วมึงเอาแน่เรียบร้อยเออมาถูกเวลา มาถึงเวลาครับพ่อแม่น้องหกหาครับ ปีนเมื่อกี้งามครับ ฮังการีเสิร์ฟครับ ฮ้อนแดดครับมานี่ อันเตะอยู่มาดริดกับสเปนฮังการีเสิร์ฟมาดีเว้ยน้องยก ขามันก็ลูกยับลูกนี่ฮังการียังอยู่เว้ยฟาด โอ้ยเสียแหละครับเป็นแต้มฮังการี โอ้ยเอาละครับน้องยกเข้า ไป ลูกนี้เสิร์ฟ ดูครับ ดูฮังการีกันเหนียวครับอ้าวเสียแต้มแล้วน้องยกกลับมานำครับเจ็ดต่อหกมานี่พ่อแม่น้อง <coughs> น้องยกเสิร์ฟครับ <coughs> เสิร์ฟเสียครับเสิร์ฟไหม เสิร์ฟอีกเทือครับ เสิร์ฟสวย โอ้โหฮังการีกับมาดีกันเว้ย ตอนนี้น้องยกยังนำอยู่ครับพ่อแม่น้องแปดต่อเจ็ดครับโอ้กูละเงิดครับ อันห้อนก็ห้อนแปดเจ็ดครับน้องยกเสิร์ฟมาตรงนี้เขาหยอดน้องยกยันทีบหนาเน็ต เรียบร้อยครับเป็นแต้มเฮ้าครับเป็นเก้าต่อเจ็ด เก้าเจ็ดครับ ฮังการีเสิร์ฟ เสิร์ฟเสียครับ สูสีอีหลีครับเซตที่สองครับเก้าต่อแปดครับน้องยกยังนำอยู่หน่อยนึงครับ น้องยก เอาแต้มนี้ได้ลูกลูกลาลูกลาปีนมาถือเวลาเลยครับสุดยอดลูกนี้โหขึ้นแท่นครับ สิบต่อแปด มาครับมาต่อครับแปดต่อสิบพ่อแม่พี่น้องโอ้กล่องก็ไปทางนั้นแล้ววันนี้แปดสิบครับเสิร์ฟบ่ขามครับเอาแล้ววันนี้ เสิร์ฟไหมครับ น้องยกนำอยู่แปดต่อสิบครับอีกสองแต้มแซมโลกครับพ่อแม่น้องสวยน้องลาหยอดมันมันหนีแล้ว <laughs> ยังบ่ได้ครับยังบ่ได้ เอาเรียบร้อยครับนี่แซดแล้ววันนี้ขึ้นแท่นครับพ่อแม่น้องต้มอึ่งต้มอึ่งเด้อไอเลี้ยงต้มอึ่งเด้อ เอาครับลุงนี่ แซมโลกมาแล้วแซมโลกลูกลาแซมโลก ปิ้นงามๆเรียบร้อยอู้ยังอยู่เว้ย ยังอยู่เว้ยเอาคักคักลุงนี่ อู้ยยังอยู่ครับฮังการียังอยู่เตะโตซะหน่อยบัดนี้ ยังอยู่เหยียบเลยโอ้ยเสียดาย โอ้ เอาละครับยังอยู่ครับสิบเอ็ดต่อเก้าครับขึ้นแท่นอยู่เสิร์ฟสวยอุ้ย เสิร์ฟอีก สวยเว้ยเอาเสิร์ฟดีเอานี่ฮังการีแก้แล้ว ยังอยู่น้องยกขาใช่ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยครับแชมป์โลกน้องยกเป็นแชมป์โลกครับอู้ยสาใจอีหลีน้องยกจนไห้ครับมึงครับสุดยอดอีหลีครับน้องยกของเงาโอ้ยไม่น้องแชมป์โลกหญิงครับหญิงเดียว ทำสำเร็จแล้วครับโอ้โหดีใจกับน้องจริงๆนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห